ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีทาง Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องรถไถมือสองของร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านก็ มานำเสนอรถไถเป็นหนึ่งรายการนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรถของค่ายอิเซกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับสี่สิบแรงม้านะครับรถ จดทะเบียนปีห้าเก้านะครับเก้าร้อยกว่าชั่วโมงสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมถือว่า สภาพใช้งานน้อยจริงๆนะครับสวยเดิมชั่วโมงน้อยนะครับปีเล่มทะเบียนครบปีห้าเก้านะครับเดี๋ยวนำชมนะครับ คมใบดันเหลือเต็มเลยครับ ถือว่าเป็นรถยังสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับดูจากคานใบดันนะครับ แทบไม่มีรอยเลยครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับผมนะครับน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับสักตัวครับ สีน็อตสีอะไรยังแจ่มอยู่เลยนะครับ ดอกยางสูงๆครับกระทะเดิมบางทุกจุดครับสีสัน นะครับเดิมๆเลยครับ อ่าถือว่ารถสภาพสวยมากครับใช้งานน้อยครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวดูที่ชั่วโมงเลยก่อนเลยครับ เป็นดิจิตอลนะครับเก้าร้อยหกสิบสองชั่วโมงนะครับเก้าร้อยหกสิบสองชั่วโมงนะครับ อ่าใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังครับสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับน็อตไม่เคยขยับสักตัวครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์เลยนะครับยางก็สมบูรณ์นะครับ อ่าท้ายเทยเดิมๆไม่มีรั่วซึมนะครับ อ่า ตัวนี้จะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบดันหน้ากับผานพรวนผานพรวนก็เป็นติดตัวมาเลยครับอยู่ด้านหลังนะครับเป็นผานหกผานก็สวยครับใบเต็มโครงดี นะครับ อ่าโดยรวมแล้วแทบไม่มีตำหนิเลยครับรถคันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวล้างเก็บ ความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะสภาพสวยๆเลยนะครับผม อ่าเล่มทะเบียนพร้อมรถพร้อมใช้นะครับ อ่าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนำเสนอรถสภาพสวยๆอีกหนึ่งรายการครับผมท่านใดสนใจโทรด่วนเลยนะครับสำหรับราคานี้นะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้รถสวยๆหนึ่งรายการครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ